ทางต่างระดับ และเลี้ยวขวาณสี่แยกโรงพยาบาลสงขลา เพื่อเดินทางผ่านถนนติณสูลานนท์ เลี้ยวซ้ายวงเวียนสวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสองพรรษา
ครับครับไปไป
จะพบกับประตูเมืองสงขลา
ไปครับไป
โรงสีแดงโรงเรียนวิเชียรชม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เลี้ยวขวาหน้าสี่แยกข้างวัดแหลมทราย ไปยังซอยราชดำเนิน
มีเรื่อยๆว่านี่เรื่อยๆ
เส้นทางนี้จะผ่านโรงเรียนเทศบาลสี่บ้านแหลมทราย
คอยไปปอบรายการเยอะก็ผิดซ้ำ
สระบัว สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลา
ครับครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปจนถึงจุดสิ้นสุด นั่นก็คือลานจอดรถณสวนสาธารณะแห่งใหม่เมืองสงขลา
ครับครับ อ่า
นะคะ
จ้ะรู้จักไหมนะ
ก็ฮอตอยู่ในระดับประมาณหนึ่งเหมือนกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีบังดลด้วยนะครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โยโยโยก็ต้องบอกว่างานในวันนี้นะครับ อุ่นหนาฝาคั่งเราสวัสดีลุงหวัดด้วยครับ วันนี้ชมรมไหนที่อยากจะมาถ่ายรูปหน้าเวทีเรียนเชิญได้นะครับ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ
วันนี้เอ็มซี แต่งตัวสวยเป็นพิเศษนะคะ
จ้ะ
มาถ่ายรูปด้วยได้
จริงๆงานในวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณทางสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลาแล้วก็ทั้งหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็หน่วยงานเอกชน และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพี่ๆนักปั่นทุกๆท่านด้วยนะครับ จากทุกๆชมรมด้วยนะครับนะครับ
มีเห็นสมายทีมด้วย หลายทีมมาก
แล้วก็มี
เยอะแยะเลยค่ะ
มีทีมจากจากจักรปั่นปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพจากบ้านพรุด้วยนะครับ แอบเห็นเนาะแล้วก็มีทีมไหนมีบ้านช่างนิดมานะครับ เมื่อกี้เห็นพี่นิดมาแล้วนะครับ
เอาเอาเอาพูดไปเลย
แล้วก็วิดีโอหรือว่าอะไรครับ
สวัสดีโอสวัสดีโอ
สวัสดีสวัสดีสวัสด
สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ
ี
นักปั่นทุกท่านนะคะ
ครับผม ได้เลย
วันนี้มาร่วมกิจกรรมนะคะ Bike to Songkhla Old Town ของเรานะคะ
โอเคขอบคุณ ครับขอบคุณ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 ครับ
ในวันที่สิบเก้าธันวาคมนั่นเอง ก็คือวันนี้นะคะ
ขอบคุณครับ ชำราญ
เช้านี้อากาศ
ชำราญชลาลักษณ์นะครับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลานะครับรวมถึงดรเกษมพันธุศักดิ์พันธุศะด้วยนะครับขออภัยนะครับเลขาธิการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลาด้วยนะครับที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับถือได้ว่าเป็น เป็นผู้ขับเคลื่อนให้เกิดโครงการดีๆในครั้งนี้ด้วยนะครับ
เริ่มมีคนเต้นขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวพิธีกรจะไปนำก่อนนะคะ
ผมอยากผมอยากเห็นนักปั่นผู้ชายเต้นบ้างอะวางจักรยานก่อนได้ไหม
ใช่เราอยากเห็นป๋าแดงเต้น
ชุดนี้วางจักรยานเต้นก่อนได้ไหม
<laughs> นู้นดูคุณยายหน้าเวทีทุกค่ะโอ้ น่ารัก
น้องตองไปเต้นกับไปเต้นกับคุณแม่เป็นเพื่อนคุณแม่หน่อยไป เออเอาหน้าเวทีไป
หนูเหนื่อยแล้วอ่ะ ช่วงพิธีเปิดงานกันนะคะ
ครับ
วันนี้ไม่ไม่เจอกันนานแล้วคนนี้
นักปั่นจับจักรยานได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงพิธีการเปิดอย่างเป็นทางการบริเวณหน้าเวทีนะครับ
อ่าชมชมเอ่อสำหรับแอโรบิกเช้านี้นะคะขอขอบคุณทางชมรมนะคะเขารุ่งช้างด้วยที่มานำเรา warm exercise กันนะคะ สนุกมากๆเลย ดูแรงดีกันทุกคนนะคะ ยังไม่เหนื่อยกันเลยดูสิ
คือผู้ชายไม่กล้าเต้นครับไม่มีแรงปั่น
เออผู้ชายไม่กล้าเต้นเลยเช้านี้ มีมีอาจารย์หมอสะบัดเท้าอยู่นิดนึงค่ะ เป็นภาพที่หนูอยากเห็นมานานแล้วอะไม่ได้เห็นมาสักพักแล้ว พี่ๆนักปั่นทุกท่านเตรียมตัวเลยนะคะจับจักรยานของท่านนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงพิธีการเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ตรงหน้าเวทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเอ่อช่วงพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ ของกิจกรรม Bike to Songkhla Old Town ในวันนี้นะคะ